ช่ำๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เรามาทำกับข้าวง่ายๆกันค่ะ ผัดกระเทียมป่า ใส่น้ำมันน้อยๆ กินกับปีกไก่ทอดค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิกุ้งสด มากันเลยจ้า มาทำกับข้าวด้วยกันนะคะ ง่ายๆค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนักนะคะ ค่ะเพื่อนๆผัดกระเทียมป่าวันนี้เราจะไม่ใส่หัวกระเทียมนะคะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นกระเทียมอยู่ที่ใบกระเทียมป่าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่มีหอมหัวใหญ่จ้าเพราะว่าลืมซื้อค่ะ
ลวกแล้วก็เอามาใส่นะคะเพราะว่า จะได้กลิ่นไม่ค่อยแรง ใส่น้ำมันหอย ก็ฝาเขียวใส่นิดนึง แค่นี้ค่ะเพราะว่า เรามีน้ำพริกกะปิอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเค็ม ตามทรายใส่นิดนึง
มาจ้ามากินข้าวกันค่ะ ใบกระเทียมป่าผัดนะคะ ผัดไม่ใส่กระเทียมค่ะใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะมากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆใบกระเทียมป่าผัดค่ะ ผัดง่ายๆใส่น้ำมันหอยนิดนึงแล้วก็ซอสนิดนึงน้ำพริกกะปิน้ำพริกกุ้งค่ะ น้ำพริกกุ้งสด แล้วก็ปีกไก่ทอดค่ะ หิวข้าวค่ะมามามาเร็ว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 มากินกัน น้ำพริกกะปิแบบว่าประยุกต์นะคะ <laughs> เอากุ้งสดใส่ค่ะกุ้งสดเอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็มาใส่ พูดแล้วน้ำลายไหลมาค่ะมากินกันจ้า อันนี้ก็จะเอาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ ง่าย ปีกไก่ทอด ข้าวเอาเข้าไมโครเวฟแล้วมันแห้ง <laughs> ขี้เกียจหุงข้าว กลายเป็นข้าวเหนียวเลยค่ะดีเหมือนกัน กินเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะอร่อย มันลุ้นดีค่ะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อย ทำเป็นแบบนี้ไม่ต้องตัดอร่อยเลยค่ะ <laughs> เส้นๆ เสียดายมีข้าวน้อยไปหน่อยวันนี้ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ ต้องตำกุ้งใส่เยอะๆ ไก่นุ่มมากเลย วันนี้ทำแบบทางลัดค่ะ โขกโขกโขกเครื่องแล้วก็เอาไก่เข้าไปตำตำตำในครกเลยค่ะ เข้ากันมาก เวลาเรา กินกับน้ำพริกกะปิเราไม่ต้องปรุง ซอสอะไรเข้มข้นนะคะเพราะว่าน้ำพริกกะปิมันจะมีรสเผ็ดรสเค็มอยู่แล้ว อร่อย ข้าวหมด วันนี้ไม่ได้หุงข้าวค่ะ เห็นไหมคะ พริกอร่อย ช่ำๆ ผัดเป็นเส้นแบบนี้กินฟินดีค่ะ เอาน้ำพริกกะปิใส่ด้วย <laughs> อร่อยไปอีกแบบ น้ำอร่อย น้ำไม่ต้องใส่ น้ำไม่ต้องใส่อันนั้นเยอะ ไม่ต้องใส่ซอสใส่อะไรเยอะเกินไปนะคะ มันจะเค็ม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เสียงแหบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย